เรื่องเล่าและอาถรรพ์ เหรียญบาทตราครุฑ ปี 2517 บรรดาพรานป่า จะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่า เพราะเชื่อว่า เครื่องรางทางเมตตาหรือแคล้วคลาด หากแขวนเข้าป่า จะไม่ได้เจอสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาดไปหมด ด้วยเหตุนั้น พรานป่า จึงไม่ครองพระเข้าป่า พรานสุขเล่าว่า จะพกถุงพลาสติกใส ซึ่งข้างในบรรจุด้วยยาสูบขี้โย ใบตองอ่อนตากแห้ง เปลือกมะขามไว้บดผสมยาสูบ และมีสิ่งหนึ่ง ที่พรานสุขใช้เป็นเครื่องราง พกติดตัวเข้าป่า โดยเก็บไว้ในซองยาสูบของแกนั้น นั่นก็คือเหรียญบาทพญาครุฑ ลักษณะตามภาพประกอบเรื่อง เป็นเหรียญที่แกพกเข้าป่าเป็นประจำ แล้วลุงสุขใช้เป็นเครื่องรางยังไงครับ การเข้าป่า และพักค้างคืนในป่านั้น พรานสุขบอกว่าเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ ตามคำเล่าขานของพรานป่า และคนตัดไม้ จากปากต่อปากพรานป่า และคนตัดไม้ เล่าขานสืบต่อกันมาว่า หากจะไปนอนป่า ไม่ว่าบริเวณใดก็ตาม ให้ตอกตราครุฑ โดยตอกให้ด้านที่เป็นรอยครุฑติดไว้เหนือบริเวณที่เราจะนอน ตอกเสร็จแล้วเก็บเหรียญพกไว้เหมือนเดิม เช่นเดียวกันกับพรานสุข ในค่ำคืนแห่งการเผชิญกับผีสางนางไม้ พรานสุขเองได้ขูดเปลือกโคนไม้ใหญ่ ขูดให้เรียบ แล้วตอกตาครุฑประทับติดไว้ เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ ตามคำพรานและคนตัดไม้บอก และก็ได้ผลเป็นที่ปรากฏ จากการเผชิญกับผีป่านางไม้ เหรียญบาทตราครุฑ จึงเป็นเครื่องรางที่ผู้เดินป่า พรานไพร คนตัดไม้ พกติดตัวเข้าป่า เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ แค่เหรียญบาทตราครุฑเท่านั้น ไม่ต้องผ่านพิธีการปลุกเสกแต่อย่างใด บทสรุป กับผมเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหรียญพญาครุฑ ซึ่งผมขออนุญาตเรียกว่าเหรียญบาทพญาครุฑก็แล้วกัน เป็นการเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของพญาครุฑ ซึ่งผู้เฒ่าท่านหนึ่ง เคยเล่าให้ผมฟังว่า สมัยที่ท่านเคยตัดไม้ และล่องไม้ไปตามแม่น้ำปิง ไม้บางท่อนไม่ยอมไหลไปตามกระแสน้ำ บางท่อนอยู่นิ่ง ลักษณะการไหลทวนน้ำ ผู้เฒ่าท่านนี้จึงเอาเหรียญบาทตราครุฑ ตอกลงไปที่หัวไม้ท่อนนั้น ปรากฏว่า ไม้ท่อนนั้นพลิกตัวหมุนกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างน่าประหลาด ก่อนจะไหลไปตามกระแสน้ำ เช่นเดียวกับหมอผีบางท่าน หากตรวจพบว่า ผีสัมภเวสีเข้ามาสิงสู่ภายในเสาบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่ไม่เป็นสุข หมอผีก็จะตอกเหรียญตาครุฑให้จมหายไปในเนื้อไม้ทั้งเหรียญ เป็นการสะกดภูตผีให้อยู่ในภพในภูมิ ไม่ให้ออกมารบกวนใคร และยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เหรียญบาทพญาครุฑ ในส่วนเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ จากแนวป่าดงดิบ หรือจากประสบการณ์ในชีวิต แล้วแต่นักนิยมป่าหรือท่านใด จะได้พบเจอเหรียญบาทตราพญาครุฑ จึงนับว่าเป็นวัตถุที่มีความเข้มขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองมากมายยิ่งนัก ตำนานพญาครุฑ ในตำนานเมืองฟ้าป่าหิมพานต์นั้น มีเรื่องราวของสัตว์อิทธิฤทธิ์มากมาย หลายชนิดด้วยกัน อาทิเช่นราชสีห์ คชสีห์ อันมีลำตัวเป็นสิงห์ มีศีรษะเป็นช้าง กินรี กินนอน และสัตว์แปลกๆอีกมากมาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น มีสองอย่างที่นับว่า เป็นเทพเดรัจฉาน มีฤทธิ์มาก 1. คือพญานาคราช เจ้าแห่งบาดาล และอีกหนึ่ง คือพญาครุฑ เจ้าแห่งเวหา นาคและครุฑ ต่างเป็นสัตว์ที่คู่กันตามตำนาน มีเรื่องเล่ากันว่า สัตว์กายทิพย์ทั้งสองนี้ มีบิดาเดียวกัน คือมหาฤาษีกัสสปะ แต่คนละแม่ โดยพญาครุฑนั้น มีมารดาเป็นภรรยาหลวง ส่วนนาคนั้น มีแม่เป็นภรรยาคนรอง นางทั้งสองนี้ ไม่ถูกกัน มีเรื่องกันตลอด จนในที่สุดความผิดใจกันนี้ ลามไปถึงลูกของตน จึงเป็นเหตุให้นาคและครุฑ ไม่ถูกกันในเวลาต่อมา พญานาคนั้น มีวิมานอันเป็นทิพย์อยู่ในบาดาล ส่วนครุฑนั้น ก็มีวิมานเป็นทิพย์อยู่ที่เชิงเขาไกรลาส กล่าวว่าองค์พญาครุฑนั้น มีนามว่าท้าวเวนไตย อีกหนึ่งชื่อก็คือท้าวสุบรรณ มีกายเป็นรัศมีสีทอง มีเดชอำนาจมากที่สุด ในหมู่ของครุฑทั้งหลาย อาศัยเกาะอยู่ตามต้นงิ้ว อาศัยผลงิ้วและดอกไม้จากต้นงิ้วเป็นอาหารทิพย์ ลูกพญาครุฑ จะเติบโตขึ้น นับเวลาอายุ เป็นข้างขึ้นข้างแรมตามจันทรคติ เติบโตด้วยบุญกุศลที่เคยทำมา หากลูกครุฑตนใด มีบุญญาธิการมาก อำนาจบุญจะบันดาลให้เกิดผลงิ้วทิพย์ และน้ำหวานจากดอกไม้ มาบำเรอลูกครุฑตัวนั้นๆ และลูกครุฑตนนั้น จะจำเริญวัยได้อย่างรวดเร็ว ครุฑ เป็นสัตว์กึ่งโอปปาติกะ หรือกึ่งพวกกายทิพย์ คล้ายชาวลับแลและพวกพญานาค อยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของเรา ผู้ที่จะสามารถพบเห็นครุฑได้ ต้องมีบุญร่วมกันกับพวกเขา จึงจะสามารถรับรู้ถึงกันและกันได้ เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคได้ ก็เช่นเดียวกัน ล้วนต้องเป็นผู้มีวาสนาต่อกันมาตั้งแต่อดีต ไม่ใช่เรื่องสาธารณะ ที่จะรู้กันโดยทั่วไปเช่นเรื่องสามัญชน เรื่องของครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์โลดโผนยิ่งกว่าเรื่องราวของพญานาคเสียด้วยซ้ำไป แต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จักกัน เพราะไม่ได้ศึกษา และอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก ความเป็นจริงแล้ว เรื่องครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก เพราะทางฮินดูเขานับถือครุฑว่าเป็นเทพเจ้าสำคัญองค์หนึ่ง แม้ในทางไทยเราเอง ทางไสยศาสตร์ก็ให้ความนับถือเกี่ยวกับครุฑนี้มาก โดยอย่างตราแผ่นดินเองก็มีรูปลักษณะเป็นครุฑ จึงน่าสนใจว่า ครุฑนั้นคงมีอานุภาพบางอย่าง และจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่งเช่นเดียวกันกับพญานาค ถ้าท่านเชื่อว่าพญานาคมีจริง พญาครุฑก็ย่อมมีจริงเช่นกัน